สวัสดีค่ะโม Channel Mo ค่ะ คลิปรีวิววันนี้นะคะ ก็อยู่กับไฟฉายปืนสั้นขนาดเล็กไว้สำหรับติดปืน Compact Sub Compact จากแบรนด์ Streamlight ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ซึ่งแบรนด์นี้นะคะก็ได้รับความนิยมแล้วก็น่าเชื่อถือนะคะ เพราะว่าหน่วยงานรักษากฎหมายในต่างประเทศ แล้วก็ในประเทศไทยเราเนี่ยก็เลือกไปใช้กันเหมือนกันค่ะสำหรับรีวิววันนี้นะคะโมก็จะมาแนะนำซีรีส์ยอดนิยมของเขานะคะ คือตัว TLR7 ค่ะ ซึ่งแบ่งหลักๆออกเป็น 2 รุ่นย่อยนะคะ ก็คือตัว TLR7X นะคะ แล้วก็ TLR7HL-X ค่ะสำหรับ TLR7X นะคะ ข้อโดดเด่นก็คือลักษณะเนี่ยมันจะเป็นไฟฉายที่มีโคมสั้นนะคะ แล้วระบุคำว่า X เนี่ยก็คือรองรับถ่านชาร์จเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่าความสว่างของเขาอยู่ที่ 500 ลูเมน 5,000 แคนเดลา แต่ถ้าเราขยับมาเป็น 7HLX นะคะ จะสังเกตว่าโคมเนี่ยจะได้เป็นโคมยาวขึ้นนะคะ รองรับถ่านชาร์จเหมือนกัน แล้วถ้าใช้ถ่านชาร์จนะคะ สเปคค่าความสว่างเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 ลูเมน 10,000 แคนเดลาค่ะ แต่ว่าถ้าเรากลับมาใช้ถ่านธรรมดา CR123A เนี่ย ค่าความสว่างของตัว TLR 7HLX เนี่ยก็จะกลับไปสเปคเท่ากับ 7X การอัปเกรดจาก 7X เป็น 7HLX นะคะ เพื่อเพิ่มสเปคค่าความสว่างเนี่ย ค่าตัวของเขาเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 1,000 บาท ซึ่งถามว่าคุ้มค่าไหม เราลองไปดูลำแสงกัน อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของแสงตัว 7X นะคะ แสงมันก็จะค่อนข้างฟุ้งนะคะ แล้วก็กระจายออกด้านข้าง ซึ่งตามเว็บไซต์แสงเนี่ยเขาบอกว่าไปได้ไกลถึง 140 เมตรเลย มาดู 7HLX บ้างนะคะ แสงสว่างตัวนี้เนี่ยก็จะพุ่งเป็นแบบเหมือนแสงบีมออกไปเลยนะคะ เนื่องจากว่าสเปคที่เพิ่มขึ้นถึง 10,000 แคนเดลาทำให้แสงเนี่ยมันเข้มขึ้น ตามเว็บไซต์เนี่ยเขาก็บอกว่าแสงเนี่ยสามารถจะวิ่งไปได้ไกลถึง 200 เมตรเลยค่ะลองดูสลับไปสลับมาระหว่าง 7X และ 7HLX กันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยโมมองว่า 7X เนี่ยก็เพียงพอต่อการใช้ป้องกันตัวในบ้านนะคะ ระยะที่โมใช้ในคลิปรีวิวเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 เมตร แต่ถ้าเกิดใครอยากจะเพิ่มสเปคขึ้นไปนะคะ ให้เพิ่มขึ้นเนี่ยเทียบกับค่าตัวที่ต้องจ่ายแล้วเนี่ยโมก็ว่ามันก็คุ้มค่าอยู่ค่ะ แล้วในกล่องมีอะไรมาบ้างนอกจากไฟฉายนะคะสำหรับรุ่นที่ระบุคำว่า USB เนี่ยก็คือจะมีถ่านชาร์จพร้อมสายชาร์จมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ่านชาร์จนะคะที่ได้มาก็จะเป็น SLB9 เวลาที่เราชาร์จนะมันก็จะขึ้นเป็นแสงสีแดง เมื่อชาร์จเต็มแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแสงสีเขียว ระยะเวลาการชาร์จเต็มของเขาอยู่ที่ 2 ชั่วโมงครึ่งค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็จะมีตัวหางสวิตช์ที่เป็น High กับ Low นะคะ พร้อมกับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเปลี่ยนติดตั้ง ต่อมานะคะก็จะเป็น Key Kit adepter อันนี้ก็ไว้สำหรับแปลงเพื่อให้ติดกับปืนรุ่นต่างๆได้ ซึ่งเขาก็จะระบุมาในคู่มือแล้วว่ารางเบอร์อะไรใช้กับปืนรุ่นไหน อ้าวกลายเป็นว่าไฟฉายอันนี้สามารถติดกับปืนที่มีรางได้ทุกรุ่นเลยเหรอ จะบอกว่ายังไม่ใช่นะทุกคน คือปืนบางรุ่นนะคะเขาก็จะมีรางเฉพาะ โดยเฉพาะปืนพวก sub compact ที่มันเล็กๆอ่ะ รางเขาก็จะเล็กมากนะคะ ซึ่ง Streamlight เนี่ยเขาก็เลยออกรุ่นย่อยออกมาอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่มีคำว่า sub ตามหลัง ซึ่งมาจากคำว่า sub gun นั่นเอง เขาจะมีรุ่น Glock 43X 48 ที่มีรางนะคะ Sig Sauer P365 365 XL HK CC9 Springfield Hellcat แล้วก็ตัว 1913 Sub ค่ะ ซึ่งในบรรดารุ่นของ Sub ทั้งหมดนะคะ ก็จะไม่มีตัว Key Adapter Kit มาให้ในกล่องแล้วนะคะ เพราะว่าเราใช้รางเฉพาะเนาะ คือเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะแดปเตอร์ตัวรางนะคะ แต่สำหรับตัว 1913 Sub นั่นน่ะ มาจากคำว่า 1913 Picatinny นะคะ ทุกคนก็จะงงว่า เฮ้ย มันก็คือราง Picatinny มาตรฐานแล้วมันต่างกับรุ่น 7X หรือ 7HLX ธรรมดายังไงนะคะ โมก็จะเอามาให้ดูนะทุกคน คือมันมีคู่มือมาด้วยนะคะ ในกล่องว่าราง 1913 Sub เนี่ยมันสามารถใช้กับปืนรุ่นอะไรบ้าง แล้วเราต้องใช้รางอะแดปเตอร์เบอร์อะไรนะคะ เอามาติดกับปืน full size อย่างตัว Glock 47 จะเห็นว่ามันติดได้นะทุกคน แต่ว่ามันไม่สามารถใช้งานได้จริง เพราะว่ามันมีช่องว่างเหลืออยู่นะคะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกไฟฉายให้เข้ากับรุ่นปืนของเรานะคะ ซึ่งถ้าใครสงสัยตรงไหนเนี่ยก็สามารถสอบถามทางโมได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันต่อค่ะ การติดตั้งกับตัวปืนนะคะ เราก็ต้องเช็คก่อนว่าตัวไฟฉายเนี่ยใส่ราง adapter kit ถูกต้องเหมาะกับตัวปืนเราแล้วหรือยังนะคะ จากนั้นก็หมุนน็อตคลายนะคะ แล้วก็ติดกับรางตัวปืน แล้วก็หมุนน็อตยึดกลับให้แน่น ในส่วนของการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะคะ เราก็สามารถหมุนโคมด้านหน้าในการเปลี่ยนได้เลย ซึ่งเราไม่ต้องถอดตัวไฟฉายออกจากตัวปืนนะคะ แล้วก็ในกล่องที่โมบอกมาว่ามีสวิตช์ High กับ Low นะคะ เราสามารถเลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมนะคะ เราก็จะใช้เครื่องมือที่เขาให้มาในกล่องเนี่ยทำตามคู่มือได้เลยนะคะ มีภาพอธิบายชัดเจนมากๆเลย ตัว body ไฟฉายนะคะ ก็จะเป็นอลูมิเนียมนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 70-75 กรัม น้ำหนักเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้ถ่านแบบไหน ถ้าเราใช้ถ่านชาร์จเนี่ยน้ำหนักมันก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 5 กรัมค่ะ ในส่วนของการกันน้ำนะคะ ก็อยู่ในระดับ IPX7 คือสามารถที่จะจม 1 เมตรได้ถึง 30 นาที ซึ่งเราก็คงไม่เอาไปจมกันเนาะ แต่ว่ามันก็เพียงพอต่อการใช้งานนะคะ ตากฝนตากอะไรเนี่ยคือใช้ได้สบายเลย มาต่อกันที่ฟังก์ชันการใช้งานนะคะ มันสามารถที่จะเปิดปิดชั่วคราวได้ โดยการกดสวิตช์ขาข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ถ้ากดค้างแล้วก็ปล่อยอันนี้จะดับนะคะ อันนี้เป็นการเปิดปิดชั่วคราว ส่วนของการเปิดปิดค้างนะคะ ก็กดคลิก 1 ครั้ง ข้างใดข้างหนึ่งได้หมดเลยนะคะ แล้วก็กดคลิกอีกครั้งหนึ่งเพื่อปิด นอกจากนี้ก็ยังมีโหมด strobe ด้วยนะคะ เมื่อเราแกะกล่องออกมาจากโรงงานเนี่ยเขายังไม่ active โหมด strobe มานะคะ เวลาเซตค่าเพื่อให้ใช้งานโหมดนี้ได้ เราก็ต้องเริ่มจากตอนที่ไฟปิดอยู่นะคะ แล้วก็กดคลิก 9 ครั้ง พอครั้งที่ 10 ก็กดค้างประมาณ 1 วินาทีนะคะ จนไฟดับก็จะ Active Mode เรียบร้อยแล้ว ซึ่งเวลาใช้งานนะคะ เราก็กด double click 2 ครั้งนะคะ เพื่อเป็นการเปิดโหมด แล้วก็ปิดก็กดคลิก 1 ครั้งค่ะ หากเราไม่ต้องการเปิดโหมด strobe นะคะ ต้องการแบบปิด inactive mode นี้ไปเลยนะคะ ก็เพียงทำขั้นตอนซ้ำเหมือนตอนเปิดโหมดนะคะ ก็คือคลิก 9 ครั้ง แล้วก็ครั้งที่ 10 กดค้าง และนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Streamlight TLR 7X และ 7HLX ค่ะ คือคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะทุกคน คือมันสามารถที่จะแบบติดปืนอะไรก็ได้นะคะ รวมถึงซองปืนเนี่ยก็คือใช้งานได้หลากหลายด้วยนะคะ ใช้ได้ทั้งซองปืนไฟฉายเล็กนะคะ ทั้งของ Alien Gear แล้วก็ของ Safariland เลยนะคะ รวมถึงซองปืนไฟฉายใหญ่อันนี้ใช้งานได้แน่นอนอยู่แล้วเนาะ ทั้ง Safariland นะคะ แล้วก็ Alien Gear Level 2 Level 3 เนี่ยก็คือสามารถใช้ได้หมดเลย คลิปนี้ขอบคุณห้างปืนสี่พระยานะคะ ผู้นำเข้า Streamlight ในประเทศไทย ที่ส่งข้อมูลมาให้โมได้รีวิวให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยนะคะ อยากสอบถามก็สอบถามได้ที่เพจ Streamlight Thailand หรือว่าสอบถามทางโมเลยก็ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ